คือมาหาความรู้ก่อนนะครับ ดีแล้วนะฮะเพื่อที่จะเอาความรู้ไปลงทุนนะครับ ก็งบการเงินก็เป็นสายหนึ่งของการลงทุนนะครับ การลงทุนมีหลายสายนะครับ สายแรกคือไม่รู้อะไรเลยนะครับ เข้ามาลงทุน อันนี้ก็มักจะบาดเจ็บกลับออกไปนะครับ อีกสายหนึ่งก็เป็นสายกราฟนะครับ ดูกราฟนะครับ ดูแนวรับแนวต้าน เวลาเราดูนักวิเคราะห์ตามทีวีเขาก็จะชอบพูดนะครับอ่ะอย่างตลาดตอนนี้เมื่ออาทิตย์เมื่อกี้หลุด 1,500 จุดไปนะครับเขาก็บอกอุ้ยหลุดแนวรับสำคัญแล้วเดี๋ยวไปรอ 1,480 1,460 บ้าง ปรากฏวันศุกร์ก็ดีดกลับมา อันนี้คือความผันผวนนะครับ นี่คือสายกราฟ สายของอาจารย์ก็คืองบการเงินนะครับ งบการเงินดูอะไรนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ เทียบกับเราก็ได้นะครับ เห็นคนเดินมาหล่อๆนะครับ โอ้แต่งตัวดีมากเลยเนี้ยบขับ BM นะครับ แต่ไปดูบัญชีเขาเนี่ยติดแดงทุกเดือน นะครับ รายได้อาจจะเดือนละแสน แต่ค่าใช้จ่ายเดือนละ200,000นะครับ อันนี้เรียกว่าหล่อแบบไม่มีเงินหล่อเฉยๆนะครับ ในขณะที่บางคนอาจจะขับรถญี่ปุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็แต่งตัวก็ดูธรรมดาไม่มีอะไร แต่ไปดูบัญชีเขาอาจจะรายได้เดือนละ 50,000 ใช้จ่ายแค่เดือนละ 20,000 ในอนาคตคนหลังจะรวยกว่าคนแรกนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ เพราะฉะนั้นงบการเงินเนี่ย หลายคนก็กลัวว่าเอ๊ะมันหลอกได้ไหม ในระยะยาวๆหลอกไม่ได้หรอกครับ ถ้าระยะยาวๆหลอกได้เนี่ย ตลาดหุ้นไทยเพิ่งครบน่าจะ 40 ปีไปมั้งฮะ Market Cap ตอนแรกเนี่ย ตอนนี้ Market Cap ของเขาประมาณ 2 ล้านล้านนะครับ ตอนเปิดแรกๆเนี่ยอยู่แค่หลักแสนล้าน ดังนั้นถ้าหลอกแปลว่าตลาดหลักทรัพย์มันไม่ Market Cap มาถึงขั้นนี้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าต้องบอกอยู่เพราะเมื่อกี้ก็คุยกับท่านเพื่อนท่านนักลงทุนที่มาเรียนไปนะครับว่า เรียนแล้วต้องขยันอยู่นะครับ เพราะว่าสายงบการเงินเนี่ยมันจะไม่ค่อยง่าย ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าคนเข้ามาลงทุนเนี่ยนะครับ มา100 คนจะล้มเหลว 80 นะครับ แล้วก็อีก 10เนี่ยคือไม่ล้มเหลวแต่ล้มละลายนะครับ ก็คือหมดเลยนะครับ แล้วการลงทุนแรกของเราทุกคนคือเราใช้เวลาไปกับอะไรครับ อันนั้นคือการลงทุนแรกก่อนนะครับ ทีนี้พอเราใช้เวลาไปกับอะไรมันสำคัญยังไงนะครับ ชีวิตมันเป็นช่วงครับ มันเป็นช่วงนะครับ ช่วงแรกของชีวิตเราคืออะไร เกิดก่อนครับ เรามานั่งอยู่ทุกวันนี้ได้เราต้องเกิดก่อน นะครับ คงไม่มีใครแบบ เกิดมาแก่เลยไม่ใช่นะครับโผล่มาปุ๊บอายุ 40 50 กันเลยไม่ใช่ เกิดก่อนครับ เกิดแล้วก็เติบโตครับ เกิดเติบโตเสร็จเราใช้เวลาไปกับอะไรฮะ ฝึกฟังฝึกพูด นะครับ ตอนเด็กๆนอกจากกินนมแม่นะครับ เราฝึกอยู่ตลอดนะครับ สักหน่อยพูดได้พ่อแม่ดีใจแล้วเย่ปรบมือนะครับเย่พูดพ่อได้พูดแม่ได้ ฝึกฟังฝึกพูด ฝึกฟังฝึกพูดเสร็จก็ฝึกถามฝึกเขียนนะครับ ตอนเด็กๆทำอะไรไม่เป็นหรอกฝึกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเราก็ฝึกถามฝึกเขียนนะครับ พอฝึกถามฝึกเขียนได้สักหน่อยเนี่ยเราก็เข้าโรงเรียน นะครับ เข้าโรงเรียนเสร็จแล้ว การเรียนหนังสือเนี่ยแหละคือการลงทุนในความรู้ อันนี้คือช่วงแรกของชีวิตก่อนนะครับ ซึ่งการเรียนเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวนะครับ เรียนความรู้อย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นบางคนอาจจะไม่ได้เรียนหนังสือ แต่ว่าพ่อแม่ทำธุรกิจก็ไปเรียนรู้การทำธุรกิจ นั่นก็คือความรู้ แต่ทุกคนต้องผ่านช่วงนี้ของชีวิตก่อนนะครับ เติบโตมา <coughs> ขอโทษนะครับ เริ่มฟังออกนะครับ อ่านออกเขียนได้เข้าโรงเรียนเพิ่มความรู้เข้าไป ความรู้เนี่ยแหละ ภาษาอังกฤษ value added คือมันเพิ่มคุณค่าในตัวเรา เพิ่มคุณค่าในตัวเรา เพิ่มคุณค่าในตัวเราก่อน ดังนั้นมันไม่สำคัญว่าณวันนี้เราทำงานอะไรนะครับ อย่างผมเนี่ยอาชีพหลักคือเป็นวิศวกร นั่นก็คือผมจบวิศวกรมา แล้วก็มีความรู้ของวิศวกรเอาไปใช้ทำงานนะครับ บางท่านอาจจะจบหมอ บางท่านอาจจะจบมาทางครู บางท่านอาจจะจบมาทางบัญชีการเงิน ก็เอาความรู้นั่นแหละไปทำงานนะครับ
ความเสี่ยงเนี่ย นะครับ เราก็สบายแล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นการลงทุนอันแรกเลยก็คือ คุณต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ นะครับ อย่างเรามาเล่นหุ้นเนี่ยนะครับ ความเสี่ยง
เสร็จแล้วไปดูตัวที่มันดีที่สุดในกลุ่มนั้น แล้วก็ซื้อแล้วก็ถือไว้ นะครับ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ปีต่อมาถ้าเจอว่าสมมติยกตัวอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ถ้าคนบอกว่า เอ๊ะ ฉันเข้าใจอาหารนี่แหละ เพราะว่ากินประจำนะครับ ไปกิน MK ไปกินอะไรก็เห็นอยู่ว่าไป MK ต้องนั่งจองคิวใช่ไหมครับ ถ้า MK เต็มฮอตพอตคนถึงจะกิน ฉันซื้อ MK เลย ถ้าปีต่อไปมาดูงบแล้วปุ๊บ MK ยังดีอยู่แล้วมันเป็นธุรกิจที่เราเข้าใจก็ซื้อแล้วถือไว้อย่างนี้แหละนะครับ แต่ถ้าวันดีคืนดี อ้าว คนเต็มที่ฮอตพอตต้องต่อคิวแล้วถึงมากิน MK ก็เปลี่ยนไปเข้าฮอตพอตอันนี้คือวิธีง่ายๆในการดูนะครับ เพราะว่าบางทีเวลาเราดูเยอะเนี่ย เราจะงงนะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์โดยส่วนตัวเองเหมือนกัน ไปนั่งไล่ดูเรื่อยๆมันจะงงนะครับ พยายามหาจุดให้เจอ แล้วเปรียบกันเนี่ยมันจะเห็นชัดนะครับ ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ กลับไปทำการบ้านนะครับ มันจะมีคำที่อาจารย์พัฒน์แกเขียนไว้บนหน้า cover แกนะครับ แกบอกว่าไม่รู้เนี่ย ถามก็ยังรู้นะครับ ไม่เข้าใจมาถามก็จะเข้าใจ แต่ถ้าไม่ขยันนี่ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ อันนี้ก็คือที่เขียนไว้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์พัฒน์นะครับ แล้วก็เป็นการปิดการสัมมนาในวันนี้ขอบคุณ บ